ต่อกัน ep สอง อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ใช้ไม่อยากจะเป็นเหมือนกัน อันนี้ ไอเตือฟลอริดา ก็คือไฮด้านั่นแหละ คือมันแปลกๆ คือถ้าเกิดว่าเราปลูก ไอตัวธรรมดาสามตัวนะ เรานั่นนี่ก็จะเสียเงินแค่สามร้อยบาทที่ไม่ใช่ด่านสาดน้ำนะ ว่าจะว่าจะไม่ได้เสียค่าใบบัว ถ้าเกิดว่าด่านไหนที่ไม่ได้เสียค่าใบบัวนี่ มันก็จะแปลกๆอยู่ คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าวางแค่ตัวธรรมดาสามตัวนะมันนั่นนี่ก็ประหยัดได้ แต่มันนี่ก็จะประหยัดพื้นที่ไปด้วย อ่ะ อันนี้ตัวที่ยิงออกไปเป็นพี่เบิ้มขนาดจิ๋วก็พอได้ ไอตัวนี้ที่เราต้องเอาไปผสมพริกก่อนนี่นา คือถามว่ามันเป็นยังไงไหม มันแปลกอยู่ คือแทนที่เราจะผสมพริกแล้วมันจะถุยออกไปเป็นกระสุนพริกใช่ไหม มันกลับถุยออกไปเป็นกระสุนธรรมดา อันนี้ใช้ไม่อยากจะเป็น ไอตัวไหนที่มันวันช็อตซอมบี้ได้อะ คือจะให้ใช้ไม่อยากจะเป็น ก็พอได้ คือไอตัวนี้มันจะหล่นทับซอมบี้สามครั้ง ไอตัวยิง มันก็แปลกๆอยู่ คือคิด คือมันจะยิงออกไปเป็นพี่เบิ้มสาลาย พี่เบิ้มตัวจิ๋วสาลาย ไอตัวไฟนี่นา ตัวไฟมันดีอยู่นะ แต่ก็ใช้ไม่อยากจะเป็นคือ มันจะลากซอมบี้ลงไปเลยไงก็จะทำการสร้างเปลวเพลิงตลอดแถว ตลอดแถว อันนี้ใช้ไม่อยากจะเป็นเหมือนกันน้ำ น้ำคือไม่ คือจะใช้แค่เฉพาะจัดจัดรถ อันนี้ก็มันอัปเกรดขึ้นขั้นมาหน่อย และข้อดีของตัวนี้เลยก็คือเวลายิงกระสุนออกไปอะโดนซอมบี้ขี่รถใช่ไหมซอมบี้ขี่รถก็จะ ตรูมแตกไปโกขัน อ่ะ อันนี้น้ำน้ำตัวนี้เวลาซอมบี้มาเหยียบเนี่ยมันก็จะถอยหลัง ถอยหลังไปเรื่อยๆ มันแปลกๆอยู่ อ่ะ อันนี้น้ำพริก คือมันไม่ใช่แบบซอมบี้ คือแบบมันไม่ใช่แบบซอมบี้เหยียบไปแล้วติดพริกเลยนะ มันจะติดสถานะ คือทำให้ damage ทวีคูณสอง แต่เมื่อแต่เมื่อตอนมันตายมันจะไม่เสกพริก ก็เหมือนกับตัวนี้แหละ ซึ่งมันจะต่างกับตัวอื่น น้ำไฟ คืออันนี้มันก็แปลกๆอยู่ คือมันจะมีร่างหนึ่งไว้ที่จะเป็นหนามทองอะ ซึ่งจะต้องได้จากการที่เรานั่นนี่ เอาไอ้ตัวที่มันเป็นแบบไอ้ตัวเห็ดจิ๋วผสมกับ พีชูเตอร์แล้วแกก็มายิงผ่านนี้มันจะมีโอกาสเกิดน้ำอยู่ ต่อไปสไปร็อก ใช้ไม่อยากจะเป็น อ่ะ อันนี้ อันนี้อัพขั้นขึ้นมาหน่อย คือ คืออันนี้นี่จะถึกทนกว่าดังนั้นก็ ก็พอได้ มันไม่มีตัวไหนแล้วนี่ที่จะอยู่ระดับโคตร โคตรดีอะ อัน อันนี้ถึกทนกว่า ก็พอได้เหมือนกันละ อ่ะ อันนี้เตาไฟธรรมดา ต่อต้องไปเตาไฟธรรมดาก็ ก็ไม่เคยใช้ธรรมดาเลย ส่วนเตาไฟอันนี้ คือเตาไฟอันนี้นี่สมัยที่ เออต้อง คือมันต้องอยู่กับตัวนี้เลย คือสมัยก่อนนะผมไปเล่นสองจุดสองจุดหนึ่งจุดสาม แล้วตอนนั้นเขาฮิต สองจุดหนึ่งจุดสี่ กันอยู่ ทีนี้ผมไปเจอตัวนี้เว้ย และในสอง และใน สองจุดหนึ่งจุดสาม มันไม่มี เดี๋ยวแป๊บนึงนะประวัติก่อน คือ สองจุดหนึ่งจุดสาม มันไม่มีปอกของตัวนี้เว้ย พอผมไปเจอแบบ ผมก็สงสัยแบบ เอ้า มันคือตัวอะไรอะ แถมเสริมเพิ่มเติมคือในกล่องของขวัญที่ผมเปิดได้ ผมก็เปิดได้ผักกาด ซึ่งในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดสาม อ่ะ มันไม่มีพืชตระกูลโยน ก็เลยทำให้ผมสตันไปชั่วครู่เลย เมื่อได้โหลด สองจุดหนึ่งจุดสี่ มาเล่นก็ได้อ๋อขึ้นมาทันทีเลย ส่วนอันนี้ก็ อันนี้มันดีอยู่ คือ อันนี้มันดีอยู่ ดีอยู่ อ่ะ ไอ้พวกที่ผมบอกว่าดีอยู่นี่ ผมมักจะหลงแล้วเอามาจาก Tierlie ข้างล่าง อ่ะ อ่ะ อันนี้ย้ายมันดีอยู่ ว่าหวานได้สามอัน ส่วนไอ้นี่นี่ก็พอใช้ได้ อ่ะ ก็ดีอยู่ แล้วก็ใบบัวอันนี้ด้วย ไอ้ตัวนี้นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เจ็บไม่มี ยังไงเราก็เลยต่อได้ คือเวลาไอ้ อธิบายง่าย เวลาไม่ เวลา Gatling ธรรมดาที่ไม่ได้ผสมอะไรนี่ มายิงผ่านนี้ แทนที่มันจะได้กระสุนสี่แถวมันเดิมใช่ไหม มันจะขยายเป็นสี่แถวบนและสี่แถวล่าง และอันนี้สาหร่ายวากาเมะ สาหร่ายต่อไฟ อันนี้ผมไม่เคยเห็นความสามารถมันนะว่าความสามารถมันทำอะไรได้ ดังนั้นก็มัน มันก็แปลกอยู่ ต่อไป อันนี้ก็ใช้ไม่อยากจะเป็นละ คือมันเป็นแค่ร่างแรก ส่วนไอ้แมวนะพวกนี้นี่ก็ เรานี่จะย้ายไประดับดีอยู่เลย คือด้วยความที่ว่าแมวน้ำมันโจมตีทุกสารทิศ แมวน้ำมันตีทุกสารทิศ อ่ะ อันนี้ก็พอได้อยู่ ส่วนไอ้แมวน้ำสองตัวนี้นี่ก็ไประดับแมวน้ำตัวแรกเลยคือ ก็พอใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขั้นอันติเมทของมันที่มันจริงๆออกมารัวๆนี่ก็คือจัดอันดับดีอยู่เลย ไปเรา อืม ตัวสุดท้ายตัวปิดจ็อบใน อี พี นี้ อ่ะ หลุด หลุดไม่มีเน็ต รอเน็ต รอเน็ต โอเค เน็ตมาละ คือเมื่อกี้มันหลุด ตัวปิดจ็อบของงานนี้ เราจะให้มันอยู่ในระดับ ระดับ เปิดอะไรการไหนตื้อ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 ก็พอใช้ได้ สรุปเลย ไอ้ตัวที่ผมไม่ให้อันดับพวกนี้นี่คือมันจำเป็นจริงๆสำหรับผมนะ ซึ่งใครมีความเห็นต่างก็สามารถบอกมาได้ บาย และจากนั้นก็จบคลิป